สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกวังตะไคร้นะคะ จังหวัดนครนายกค่ะ วันนี้มาถึงกันแล้ว กำลังจะขับรถวนหาที่จอดนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ ตรงนี้มีน้ำพุด้วย ตรงนี้มีน้ำพุด้วย
นี่เป็นสะพาน
สะพาน น้ำไม่ค่อยเยอะนะคะ น้ำจะประมาณนี้ แล้วขับวนหาที่นะ
นี้ก็จะเป็นถนนเรียบ เรียบลำธารเรียกว่าลำธารไหม
น้ำน้อยมาก
อันนี้เป็นบรรยากาศธรรมชาติ ลำธารเล็กๆไหลเอื่อยๆน้ำไม่แรง
อันนี้ก็ นั่งตำส้มตำก็ได้นะ
มันก็จะมีคนจอดรอแล้วก็ไปหาจองที่
ก็เลือกหาทำเลค่ะ แล้วก็จับจองพื้นที่นั่ง อันนี้เข้ามาจะเสียค่าบริการ 150 บาทนะคะ แค่นั้น
หาพื้นที่เอา
เป็นแบบว่า
น้ำไม่เยอะ
ธรรมชาติมาก
ถ้าช่วงนี้ก็น้ำไม่เยอะก็ นั่งเล่นแบบว่าชิวๆอะไรดี
อันนี้เรามาเดือนเมษายนนะคะ น้ำก็จะยังไม่ถึงหน้าน้ำนะ น้ำยังไม่เยอะเท่าไหร่ จะมีน้ำให้เล่นบ้างเป็นบางช่วงนะคะ บางช่วงก็แห้ง นี่ เดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศเรื่อยๆนะคะ
ก็ที่นี่มันจะล้อมไปคนอยู่ แล้วก็วนโค้งกลับอีกฝั่งหนึ่ง
อือฮึ ก็เห็นมีเป็นบ้านพักด้วยนะคะ บ้านพักอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวถ่ายให้ดูบ้านพัก ที่ต้องออก อันนี้เป็นฝั่งนี้เป็นบ้านพักนะคะ ก็จะมีเป็นบ้านพักเป็นหลังแบบนี้
ส่วนตรงนี้จะเป็น
ตรงนี้จะมีน้ำเยอะหน่อย เป็นฝายใช่ไหม เป็นแบบมีฝาย ก็จะมีพอมีน้ำให้เล่น ฝั่งนี้ก็จะต้องใช้ห่วงยาง บรรยากาศไม่ร้อนนะคะวันนี้ ต้นไม้เยอะด้วยมันก็จะเย็นๆนะ
ตรงนี้มีฝาย
นี่ ก็จะเตรียมอาหารเสบียงมาพร้อมนะคะ เอาเสื่อมาปูนั่งชิว
แต่ว่า slow life slow
ๆนั่งเล่นๆนะ นั่งเล่น
มันก็จะคนละ feel กับพวกสวนน้ำ
โอ้นอนจ้า สบาย
ตรงนี้จะมีร้านค้า แล้วก็บางโซนก็จะมีร้านค้าด้วย
แล้วก็จะมีร้านค้าขายอาหารให้เป็นจุดๆนะคะ มีที่ให้เช่าห่วงยางด้วย ตรงนี้ ห้องน้ำก็จะมีเป็น ให้เป็นจุดๆนะคะ
นู่น มันก็เล่นอยู่ข้างล่างนู่น แต่หินจะเป็นโขดหิน
แต่หินจะเยอะ
หินเยอะมาก
ใช่ หินจะเยอะ นี่ฝั่งนี้ขาย อาหารเครื่องดื่มนี่ ก็จะเป็นอยู่ฝั่งนี้ แล้วน้ำตกก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ
เข้าไปดูข้างในได้ เข้าไปดูในบ้านพักเข้าไปดู เดี๋ยวพาไปดูข้างในโซนนี้
พื้นที่กว้างนะคะเนี่ย พื้นที่เยอะ ธรรมชาติ โอ้ ตรงนี้เป็น ทางไม่ค่อยดี เป็นหิน โอ้โอ้ ชมความเป็นธรรมชาตินะคะ ภูเขาล้อมรอบ
เนี่ยเดี๋ยวก็จะถึงทางวนกลับ
อ่า
เราก็จะกลับถนนก็จะเรียบไปทางอีกฝั่งหนึ่ง
เราวนดูก่อน ถ้าชอบแช่น้ำแบบว่า สบายๆน้ำไม่เยอะก็แนะนำนะคะแต่ว่าถ้าเกิดจะแบบว่าล่องห่วงยางหรือว่าล่องแก่งอะไรอันนี้ไม่เหมาะเลยนะคะเนี่ยตรงนี้น้ำยังน้อยอยู่ เหมาะกับแบบว่านั่งปิกนิกอย่างเงี้ยค่ะ
ทำข้าวมากิน
ทำกับข้าวมานั่งกิน ชิลๆนี่ ดู ความธรรมชาติ ดูสิ โอ้ สวยสวย
ที่เดิม ปิกนิกจริงๆ
ปิกนิก
เหมาะสำหรับการปิกนิก
แคมป์
แถวนี้นะ
แคมป์ปิกนิก
แถวนี้นะ ยาว นิดหน่อย
มีน้ำไม่เยอะมีน้ำไม่เยอะ หมดหรือยังจบแล้วเนาะ ก็จะประมาณนี้นะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศ หนึ่งรอบ จบ <laughs> อ่ะโอเคค่ะหลังจากที่เราวนให้ชมหนึ่งรอบแล้วนะคะเราก็จะ ไปนั่งกันนะคะไปจับได้พื้นที่ที่ เหมาะแล้วเราไปจับจองพื้นที่แล้วไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่ได้ทำเลเรียบร้อยแล้ว ขนของลงมาแล้วนะคะ นี่ ทำอะไรกันอยู่คะ วันนี้เราจะ
ส้มตำ
มีเมนู
คุณจะทำอะไรอ่ะ
ส้มตำหรอ
เมียวอน
รสนี้ดูตูนโอ้โห
อะไรเจียวมา
น่ากินจังเลย
ซัดไปเลย
ยั่วมาก
ดูครับดู
น่ากินมาก มาทำอาหารแบบนี้ได้นะคะ ก็จะเป็น อาหารที่ซื้อมาเอง หรือว่าเราจะมาทำเอง เช่นพวกส้มตำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรา ทำเองครับ
แบบง่ายๆ เขาก็อนุญาตให้ทำได้นะคะ
นี่เราใส่ปูด้วย อันนี้เป็น ปูดองน้ำปลากับกุ้งดองน้ำปลาของเรานะครับ
วันนี้เราจะกินเมนู ส้มตำ ปูดอง ส้มตำนะ ส้มตำปูดองนะ
ส้มตำนะ
กินไหมครับ กินไหม
คุณเจอกินไหมครับลูก
กินส้มตำ <laughs> ส้มตำ ส้มตำ
ส้มตำ
ส่วนอีกคนนึงพี่ติวเตอร์
โอ้เผ็ด เดี๋ยวลูกมันเผ็ด ไปนั่งรอป่ะนั่งรอ
เขา ได้ห่วงยางแล้ว แล้วเขาก็ไปเล่นน้ำแล้ว เนี่ยค่ะ มันก็จะ ประมาณนี้น้ำไม่เยอะนะคะ เด็กก็ลงเล่นได้ แล้วก็ ใช้ห่วงยางเล่นนะคะ เราก็นั่งเฝ้าลูกเล่นน้ำตรงนี้ กินรอ แต่ยังคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
พื้นที่กว้างมากเลยนะคะ ตรงนี้แล้วก็ ต้องขับรถวนดูเนาะว่า
เราก็เลือกว่าจะนั่งตรงไหน
ตรงไหนคนเยอะไหมน้ำเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอได้ที่เหมาะกับเราแล้วก็หาที่จอดรถแล้วก็ปูเสื่อนั่งเลย ว้าวได้แล้ว
เสร็จแล้วส้มตำของเรา
วันนี้เราก็จะนั่งกินกันตรงนี้แล้วค่ะ ไม่ไปไหนแล้วค่ะ <laughs>
น้อย
ใครยังไม่เคยมาก็มาได้นะคะ น้ำตกวังตะไคร้จังหวัดนครนายก
เดี๋ยวนั่งขยับนั่งนะ
โชว์ไหมชิมให้ดูหน่อย เอาวางบนโคกอะวางบนโคกอะ ชิมให้ดูหน่อยสิ
ครบไปเหรอ เอากุ้งเลยไหม
ไหน ผักอยู่ไหน ผัก <laughs> ผักลืมผัก กระติกน้ำใบหนึ่งได้เลย บรรยากาศบรรยากาศ บรรยากาศท่ามกลางป่าเขา ป่าเขาลำเนาไพรเออลมเริ่มมาแล้วเนี่ยฝนจะมาแล้วปะนะ อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งมานะกำลังฟินนะ นี่ พี่ติวเตอร์อยู่ตรงนู้น
นี่ไงพี่ตาอยู่นี่ นี่ตักให้แล้วนี่
โอ้ลมแรงลมแรงลมแรง มันฝนจะมาเลยค่ะทุกคน ทางนี้ก็ยังฟินกับการกินอยู่นะคะ <laughs> อีกคำอีกคำ
คำหนึ่งสุดท้ายแล้วปิดคลิปเลยแล้วกัน โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครัวสากใหญ่ Channel ของเราด้วยนะครับแล้วมาดูคำสุดท้ายโอโต
ค่ะ ยังฟินอยู่ เดี๋ยวหน้าฝนจะตกหรือเปล่า ลมมาแล้ว ขอตัวก่อนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> กินอะไร เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายครับ
พ่อกินส้มตำลูกกินมะละกอเล่นค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย